นู่นนะคะ เกาะขี้ปลา แต่ไม่รู้เราจะได้ไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้เราก็อยู่หาดแหลมแม่พิมพ์ ดูวิวค่ะ เออ วิวดีมาก ดูบานาน่าโบ๊ทนะคะ ดูสภาพ ของ เดินทางไปเกาะข้างหน้าเกาะขี้ปลาด้วยบานาน่าโบ๊ท ได้ลุย สภาพ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ค่ะ
เราเราจะได้ไปผจญภัยกันแล้ว
เรากำลังจะไปกันแล้ว เกาะข้างหน้านู่นขี้ปลา ไปค่ะโดยเรือบานาน่าโบ๊ท หนูนั่งไหนอะ ไปค่ะเออ
ตอนมาถือไว้
ไปนะคะ ว้าวโอ๊ยเตรียมมาแล้วอะ
อย่าไม่ทันเลย
วู้ฮู้ วู้ วู้ ไปเลยค่ะ เงี้ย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  วู้ ไปเลยจ้า หาดำใช่ไหม วู้ วู้ ไปเลย อย่าเก่งอย่าเก่ง ทิปชิว ทิปชิว สงสารไหมลุย เดี๋ยวขากลับแล้วก็จะไม่มีของหนักแล้วให้ดูสภาพ อ่ะ
เดี๋ยวพี่มา เสื้อดำ
สภาพ ยูฮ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 ู ฮู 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 โอ๊ยโอ๊ยคลื่นมันก็เอาเรื่องอยู่นะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ฮู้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  ฮู้ ไปเลยลูกพี่
เป็น
เบาได้เบา แฉะมาแล้วตอนเนี้ย โอ้ยมันสวยนะนั่น โอ้ยทริปชิวไหนว่าทริปชิว
นี่มันหนักเหรอ เหมือนเหรอ
โอ้ยโอ้ยทำไมเรือมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้ อย่าเป็นอย่างนี้
ทำไมหัวหัวมันงอเหรอ
หัวมันงอไปงอมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อีกนิดเดียวค่ะฮะ มันวู้ วู้ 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 ไม่หรอก อย่าทำอย่างนั้น <laughs> อย่าพูดอย่างนั้น ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ มืดตึ๊บเลยแม่ เราก็จะถึงแล้วจ้า พึบพับพึบพับพึบพับอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร แบบนี้คืออะไร แล้ว
น้ำหนักข้างหน้ามันเยอะ
นะอ้าว
เนี่ยมันลากไม่ได้ลากเร็ว
เป๋ไปเป๋มาเลยใช่ไหม แหมมันไม่ธรรมดา พี่จะบอกว่าหนูอ้วนว่างั้น
เปล่าครับน้ำหนักของ
แต่น้ำหนักของมันเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงมาครับ
ได้ค่ะ ยอด ถึงแล้ว เย้
Thank you.
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
หนูจะลุกยังไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ เราก็มาถึงแล้ว หนูจะลงยังไงก่อนตอนเนี้ย ขาชาไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราก็ถึงแล้ว หาที่กางเต็นท์จ้า อะไร กางตรงไหนจ๊ะ
ลองกลางก่อนนะ
อ้าวลองกางตรงนั้นก็ได้
นะเราเราก็กางเต็นท์ดีกว่า
ถึงแล้ว
เรากางเต็นท์นั่งเรียงกัน
เออ ไฟอ่ะ หมู่บ้านของเรา โอ้หนักกว่าโจโฉอีกเนี่ย โจโฉโจโฉ เอาชีวิตรอดในเกาะ ติดเกาะ
ก็อยู่ป่าแปดปีอะไม่ออกมาเลยอะ
อืม
เลยอะ
โหด โหดจัดเลย
ขอยากันยุงไปด้วยไป
พอแล้ว เริ่มแล้ว เฮ้ย ข้างนอก ข้างนอกตรงนู้นก็มีนะ มีเพลงนะ
สู้กัน
เออ อาจ้ะ หนึ่งเบ็ด
นี่เด้อใครจะตามเติมพลัง
วันนี้เราต้องได้กินหมึก
ไวๆดิ
นึงโอเค ปูเต็มเลย ว่าปูเยอะจัง
มาดูสัตว์ประหลาดกันนะ
นี่ก็ปูไหน
เนี่ยดูมือมันดิมันแบบออกมาได้อะเยอะๆอ่ะ
อุ้ย
อันเป็นอะไรวะ
ปิงเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้
ไม่เคยเห็นอ่ะเนี่ย
ต้นไม้เหรอ
กระมังหาเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
ปะกะลังเหรอ
เป็นตัวอะไรอ่ะ เราก็กินย่างไก่กันนะคะ แล้วมืออ่ะ มือหายไหมอ่ะ เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นติดเกาะ
นี่เล่าเป็นตัวเหรอเนี่ยไก่
กินกันเป็นตัว กินกันเป็นตัว
โอ้ยอีเด็ก
โอ้ กินได้กินได้กินได้
จะล้างไหม
มันมีเปลือกไม่เป็นไรมันมีเปลือก
ต้องล้างต้องล้าง เราเปลือกออก
ไหนอะปลาหมึกอะเดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวดิ
เหลือกุ้งวันละเท่าไหร่สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวไว้ตกปลาตรงนี้
ไว้ตกปลาพวกนี้ เอาไว้ต้มด้วยไว้ต้มด้วย ประมาณตีสี่ห้าสิบ นี่ น้ำไล่เราแล้ว เราอีกนิดนึงน้ำก็จะถึงเต็นท์เราแล้วนะคะ แสงมันเริ่มมาแล้ว มาพร้อมกับน้ำ <laughs> แล้วทำการเก็บเต็นท์ มีน้ำ อยู่นี่ ตรงนี้ดูดิอุ้ยดูเขาอันนั้นหมอกเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่บน เขายายดาเอ้ยบ้าเกาะขี้ปลา ดูวิวนะคะ วิวดีมาก สวย กำลังขึ้นแล้ว สุดอะ โคตรสุดอะ เช้านี้ ตกปลา ติดเกาะทิปชิว หาอาหารค่ะอาหารเช้า ดูวิว ทะเล เลิศนะ เรารอเรือมารับตอนนี้เรือมารับค่ะเราก็จะกลับแล้ว สภาพ <laughs> คน ไปค่ะ ขึ้นเรือ โอ้ยหลังมันจะไม่หนักเกินไปใช่ไหมลุง
ห่วงห่วงยกหน้า เดี๋ยวเฮ้ย
<laughs> นี่ค่ะเกาะเราที่เรามาอยู่เรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว บายบุยบายบุย ลุงจะพาเล่นด้วยไหมอ่ะ
อ่ะเล่นรอบนึงได้ปะ
โอเค เป็นอย่างนี้แหละ
เอ้ย เอ้า
เรานั่งผิดทางอ่ะ
ไม่ไม่ถูกแล้วหัวมันอยู่นู่น แต่ว่ามันยังกระชากไปไม่ได้ไงต้องไปช้าๆเนี่ยไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะไปเลยค่ะ เขาว่าคงงงนะมึงแบกอะไรกันมาเยอะแยะวันเนี้ยดูสภาพ แบกเป้เล่นบานาน่าโบ๊ทอย่างงี้ <laughs> ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ยูฮูยูฮู ยูฮู บาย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  ไปค่ะ เลยนู่นเราจะกลับเข้าฝั่งแล้วไปอย่างช้าๆ โอ้ยวันแต่วันนี้ไวกว่าเมื่อวานนะ
ไม่มีคลื่นไง
เออ ไปเลยลูกพี่ อุ้ยหลังหลังจมอยู่นะ เอาไปเล่นไหม <laughs> หลังจมอยู่นะ
นี่ก็แปดสิบกว่าแล้วอะแล้วพลอยเท่าไหร่อะ
เจ็ดสิบ
นี่แปดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
แปดสิบกว่าไม่รวมในเป้นะเนี่ย
แล้วดูของดิ โอ้ย แล้วดูดิ <laughs> หน้าลอย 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 โอ้โห อ๋อเนี่ยเหรอ
เรามาช้าไปไงนะ
เออ วู้ฮู้วู้ฮู้ เป็นไงบ้างคะ เฮ้ยแต่น้ำขึ้นจริงแหละเมื่อวานยังไม่เข้าขนาดนี้เลยนะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว นู่นเกาะ โหแต่แม่งร้อนที่ผายเลย ขากลับแป๊บเดียวเองอ่ะ อุ้ย เออแสดงว่าน้ำขึ้นจริงขึ้นเยอะเลย ลุงหลังมันหนักอ่ะ <laughs> หลังมันจมอีกแล้วอ่ะมันเป็นเพราะอะไรนี่